สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
แล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน
ครับผม
มาพบกับ AppAccThai
ครับ
ก็ต้องมีของดีมานำเสนอ
ครับรุ่นใหม่มาอีกแล้วพี่ช้าง โอ้โห สุดยอดเหลือเกิน
โอ้โหแต่รุ่นนี้นี่บอกเลยฮะ ผมได้ฟังมาแล้ว โอ้โห เบส
มิติใหม่ของ W King เลยนะ
ใครที่ชอบเพลงแนว R&B Hip Hop
ครับ
ที่โทนเสียงแบบเน้นเรื่องของ rhythm เบสลูกใหญ่ๆอิ่มๆ
แบบ ลึกๆแล้วก็ทอดยาวหน่อยนะ
ลึกๆเหมือนเราเข้าไปในผับอะแล้วสไตล์แบบ ผับอิเล็กทรอนิกส์ที่แบบ เน้น sound แบบ เบสเน้นเบสอะอิ่มๆนะตัวนี้เลย เสียงเนี่ยยังกับผู้ดีเลยออกอารมณ์แบบ
ใช่เลย
เหมือนดูหนังฝรั่งแล้วแบบมีผับแบบเปิดกลางคืนอะ
นะครับ ก็เหมือนพี่ช้างบอกผู้ดีเลยสังเกต
H รุ่นนี้เลยรุ่นนี้นี่นี่นี่ H 330 H 330นะครับ
330 แล้วก็นี่แหละฮะ โลโก้ใหม่ของ W King
โลโก้ใหม่ของ W King นะ
โอ้โห สวยงามแล้วก็ตัวจริงสวยคลาสสิกนะครับ แล้วก็เขาจะมีตัวนี้แถบไฟ RGB ให้ด้วยเพิ่ม
ใช่
rhythm ในการฟังแบบว่า โอ้โห ลื่นไหลเลย
ตัวนี้นี่เท่าที่ผมเห็น W King เพิ่งเป็นตัวแรกนะที่มีทรงลักษณะคล้ายๆ
แบบนี้วินเทจแบบนี้
เป็นทรงแบบเนี่ยเป็นตู้อย่างนี้แหละนะครับแต่ว่าบอกเลยครับทำมาทั้งที
ครับผม
W King ไม่เคยเป็นสองรองใคร
ครับ
ตัวนี้นี่แจ่มมาก
อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีล่าสุดเลยนะครับ
นะ มามีอะไรบ้าง
ตัวนี้ก็นี่เลยครับ Deep Natural and Impact Sound นะฮะ
นี่
ตัวนี้ก็บอกว่าเสียงเป็นธรรมชาติแล้วก็
ครับ
เบสลึกเหมือนพี่ช้างบอกเลย
นะฮะ
มันลึกเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวจริง
ครับ
นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ all day แบตเตอรี่ก็ตัวนี้ก็คือว่าถ้าเปิดแบบว่าไม่ดังมากนะสักไม่เกิน
ครับ
50% เนี่ยได้ถึง 12 ชั่วโมงเลย นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เขา 4,500 มิลลิแอมป์นะ ใช้งานที่แบบทั่วไปก็ประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะครับ
มีรองรับ fast charge ด้วยนะ ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ตัวนี้ Advanced DSP Chip ของตัวใหม่ของ W King เลย
มีหน้าล่ะเสียงถึงเจ๋งนะ
ครับผม แล้วก็นี่เลยครับ รองรับ Fast Charge ได้ถึง 45 วัตต์
ครับ
ก็ 4,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเต็มภายใน 2 ชั่วโมง นะครับ
นะ
ตัวนี้ไม่มีหัวแถมไปนะครับ
ครับ
ก็หาหัวชาร์จเองแล้วกันนะครับกล่องเขาประมาณนี้เป็นกล่อง demo นะครับ ชอกช้ำหน่อยครับ
นะฮะ
มาดูที่ตัวจริงดีกว่า
นี่ตัวจริงนี่ฮะหล่อมากนี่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 ดูซะก่อนเดี๋ยวผมดูใกล้ๆนี่
นี่เลยนะครับแล้วก็ซื้อไปท่านจะได้อะไรบ้าง 3.5 1 เส้นนะครับ แบบยาวเลย
นี่ นี่ฮะ
นะครับ แล้วก็
นี่ฮะ
สาย Type C นะครับ 1 เส้นแล้วก็คู่มือแค่นั้นเองนะครับดูตัวจริงกันเลยดีกว่า
นี่ฮะตัวจริงนี่นะครับ นี่ฮะด้านหน้า grille จะเป็นอะไรพี่เตอร์
ตัวนี้เป็นโลหะนะ
เป็นโลหะเลยนะครับเนี่ย grille เป็นโลหะนะครับ
ครับผม นะครับ ขอบนี่เป็นขอบพลาสติกทำสี
พลาสติกนะแล้วก็ตัวด้านบนเนี่ยฮะดู
นะครับ เป็นหนังไวนิลนะครับ แล้วก็ตู้ไม้แท้นะครับตัวนี้นี่เคาะให้ฟัง
นี่ นี่ นี่นี่
นี่เลยนะครับ ด้านบนนะครับเขาจะมี knob control คลาสสิกเลย 2 ปุ่มนะครับ ตัวนี้ เป็นปรับเบสโดยที่จะมีไฟ
เป็น
ตามเลเวลที่เราหมุนไปเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น volume นะ ก็จะมีไฟวิ่งไปตามที่เราหมุนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ปุ่ม power กดค้างไว้ว่า3วินะปิดเปิดนะครับตัวนี้ปุ่มไฟมี4โหมดนะครับ
ครับ ฮะ
แล้วก็กดปิดได้
ครับ
นะครับ คือกดปิดกดวนไปเรื่อยๆนะ แล้วเขาจะปิดเอง
ตรงเพจเนี่ยเป็นเพจโลหะอลูมิเนียมเลยนะ
ใช่ครับ
นี่นะครับทำออกมาได้
สวย
luxury มากเลยนะ
ใช่ครับตัวนี้ก็เป็นแบบ
ครับ
multifunction นะ
ครับ
กดลงก็เล่นกับหยุด ซ้ายขวาคือเปลี่ยนเพลง
ครับ
นะครับ แล้วก็ battery indicator ตรงนี้นะครับ 4 เม็ดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น
ครับ
สัญญาณ Input ว่าเป็น AUX หรือว่าเป็น
บลูทูธ
Bluetooth
นะ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะ นี่เลยนะครับ
นี่ด้านหลังด้านหลังนี่ด้านหลัง
เสียบ USB หรือว่า micro SD card ได้ นะครับ
นี่ด้านหลังนะครับ
ครับ นะครับนี่เลยนะครับแล้วก็
นะฮะ
Input 3.5 ชาร์จ แล้วก็ปุ่ม Reset นะครับ Reset หา
ครับนี่ฮะ
ไม้จิ้มฟันหรืออะไร pinset แหย่เข้าไปได้นะครับ
นี่นะครับ
เพจด้านหลังสวยงามนะครับตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญนะตัว
นี่
Quick Charge เขาเนี่ย เขาสามารถเป็น power bank แบบ Quick Charge ด้วย
เป็น power bank ได้ด้วย
power bank แบบ Quick Charge นะ 45 วัตต์
ครับ
output
ฮะ
นะครับ นอกจากจะ Quick Charge เข้าแล้วก็ Quick Charge ออกได้ด้วย
นะฮะ
นะครับ
ก็นี่ฮะด้านหลังสวยงามนะครับ
แล้วก็ตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อ TWS แบบ 2 ตัวได้ด้วยนะครับ โดยการ กดที่ปุ่มไฟค้างไว้นะ จะเข้าโหมด TWS
ซื้อไป2ตัว
ลิงก์กันได้เลย
นะ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสำคัญจุดเขาออกแบบมาเป็นสไตล์แบบว่าลำโพงแบบ
นี่
2.1 Channel นะครับ
ครับ
ตรงกลางเขาจะมีวูฟเฟอร์ขนาด 5.25 นิ้ว 1 ตัว
นะฮะ
แล้วก็ตัว silk dome tweeter ขนาด 1.25 นิ้ว 2 ตัวนะครับ แล้วที่สำคัญฮะเขามีความลับซ่อนอยู่ตรงนี้ฮะ
อะไรเอ่ย
นี่
นี่
Passive Radiator อยู่ด้านล่างนะครับ
ทำไมเบสมันถึงลึกและลูกใหญ่มีมิติที่อิ่มสุดๆก็เพราะว่าเขามี passive แล้ว เสียงเบสจะอัดลงพื้น
ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้เบสเนี่ยสะท้อนกลับ ทำให้มิติของเบสเนี่ยมีพลังมากขึ้น
ครับผมแล้วก็
แนวเขาเรียกย่านเสียงกว้างมากขึ้น
ใช่แล้วก็กำลังขับเขาอยู่ที่
นะครับ
110 วัตต์นะ peak นะครับตัวนี้
110 วัตต์นะครับ
นะครับ
ผมบอก
บอกเลยว่าในห้องนี้สบายๆแล้วนุ่มๆครับผม
แล้วได้ฟังราคานะจะยิ่งตกใจ
นะ
บอกเลยดีกว่าไหม
ราคาตัวนี้ 4,290 บาทเอง
ผมบอกเลย
กับ W King เลย
ค่าทุกสำนัก
ครับ
ที่เป็นทรงแบบนี้นะ
ใช่แล้วก็เสียงเนี่ย
โอ้โห สุดเลย
ครับ สวยนะด้านหลังก็สวยนะครับด้านหลังเพจทำสวยมากนะครับ
ฮะ เอาง่ายๆผมยังไม่สนใจเรื่องรูปทรงนะแต่ผมสนใจเสียงนี่เสียงเจ๋งมากผมบอกเลยว่าเสียงโคตรดีเบสโคตรมีพลัง
เจ๋งจริง ครับ
นะฟัง R&B ฮิปฮอปแบบสไตล์แบบอิ่มๆแบบโทนแบบโอ้โหแบบคล้ายๆเหมือนดูหนังฝรั่งอ่ะ
ครับผมตัวนี้เขาจะมี2สีนะพี่ช้าง
ฮะ
จะมีสีตัวนี้เป็นสีครีม
ครับ
แล้วก็สีดำอีกสีหนึ่ง โชว์ตรงนี้นะครับ
นี่สีดำ
พอดีเราได้ตัว demo มาแค่ตัวสีครีม
ครับ
สีดำก็หน้ากากดำขอบทองนะฮะก็สวยเหมือนกัน
ก็ ไม่เป็นไรถ้ามาถึงร้านเราสองสีแล้วดูในเพจได้เดี๋ยวให้น้องๆเขาถ่ายรูปส่งให้ดู
ครับผม
นะครับนะรุ่นนี้
มี 2สีนะครับ
นะครับ ก็เป็นอีกมิติใหม่ของ W King นะก็รุ่นคือ
ครับ
H330
30
นะซึ่งทำออกมาในแนวที่หลาย ๆ แบรนด์ก็ทำกัน แต่ W King ก็ ทำออกมาเหมือนกันเพียงแต่ว่าทำออกมาแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมเห็นแตกต่างเลยก็คือเรื่องของ Passive Bass ที่ยิงลงด้านล่างนั่นเอง
ครับ
ซึ่งมันก็จะทำให้แตกต่างกว่าชาวบ้านตรงที่ว่า
ใช่
แบรนด์อื่น ๆ ส่วนใหญ่จะเป็น flex แบบ reflect
ไม่หน้าก็หลัง
เบสแบบ reflect คือเป็นช่องเบสออกด้านหลัง
ครับ
ไม่ค่อยเห็น passive แต่ตัวเนี้ยสิ่งที่มันต่างจากแบรนด์ชาวบ้านก็คือเขามี passive ยิงลงพื้น มันก็เลยทำให้ มิติของเบสเนี่ยมีพลังมากกว่า อิ่มมากกว่านะครับ
ครับ โอ้โห ประทับใจจริง
แล้วคุณภาพเสียงด้วย chipset ตัวใหม่ที่เขาทำออกมาเนี่ย
ครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เป็นแบรนด์จากจีนที่บอกได้เลยครับว่า inter brand เขาสู้ inter brand ได้สบายๆในราคาเพียง
สบายสบายครับคุณภาพ
4,290 บาท
ครับผม
มาลองฟังเสียงกันหน่อยครับ
ครับ
นะผมเชื่อได้เลยว่าท่านที่ได้ไปนี่นะ ไม่ประทับใจนี่ผมให้เอาเท้าเนี่ยฮะถีบหน้าพีเตอร์ได้เลย
นะฮะ ก็เดินทางมาแล้วกัน
<laughs> เสียงดีเสียงดีเสียงดีลองฟังลองฟังลองฟัง
แจ้งล่วงหน้านะครับจะได้ไม่อยู่ ลองฟังดูครับ
Yeah. Me and my brothers, we promised each other that we wouldn't stop until we saw numbers. Yeah. Yeah. Me and my brothers, we promised each other that we wouldn't stop until we saw numbers. Yeah. I'm trying to find a balance in this crazy world. I'm trying to find a balance with these crazy girls. I'm trying to be accountable for things I say. I'm trying to be a better man than yesterday. I'm focusing on who I am, not who I was. Surround myself with people who will show me love. I'm trying to find a balance each and every day. I'm trying to find a balance, yeah. Life is tough, yeah, so what? Get knocked down, get back up, take a hit, throw a punch, just don't quit, don't give up. I've been told the world is cold, but I got love, so I'm not sold. I say fuck the status quo, I still got a heart of gold. I look around the table and I couldn't be more grateful. All the blessings I've been given, loyalty that doesn't waver. Me and all my brothers got an understanding. Gotta do what's necessary for the family. I'm trying to find some balance in this crazy world. I'm trying to find some balance with these crazy girls. I'm trying to be accountable for things I say. I'm trying to be a better man than yesterday. I'm focusing on who I am, not who I was.
เป็นไง
Surround myself with people who've been showing love.
นะฮะ
I'm trying to find a balance each and
โอ้โห ถ้าได้ฟังใครได้ฟังตัวจริง
หลง
ผมว่าประทับใจใช่
หลงไหลในเสียง
เสียงเขาดูไฮโซมากนะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ลืมถามพีเตอร์ไป ไฟปิดได้ไหม
ปิดได้ฮะ
ปิดได้นะครับนี่
ก็วนไปเรื่อยนะครับ แบบนี้นะครับมันมี4โหมดนะครับ
ใช่ แล้วก็ปิดนะครับ
ปิดครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้น LED ที่เป็นไฟที่วิ่งอยู่ด้านล่างเนี่ยปิดได้นะครับ
ครับผม
ก็เป็นมิติใหม่ของ W King นะ ซึ่งผมก็เชื่อได้ว่าท่านที่ได้ไปก็ต้องประทับใจเหมือนที่เราประทับใจนี่แหละ
ครับผม
นะครับ แล้วก็แนวเสียงก็จะแตกต่างจากลำโพงสไตล์แบบเนี้ยนะครับ เพราะว่าตัวของ W King เนี่ยเขามี passive นะ
ครับผม
สนใจสั่งซื้อนี่เลย
Facebook
ครับ
AppAccThai นะครับ Line @AppAccThai เบอร์โทร 0615659689 มีหน้าร้านอยู่วงเวียนหลักสี่บางเขนเปิดจันทร์ถึงเสาร์9นาฬิกาถึง18นาฬิกา
ครับ ครับ อยากมาฟังกับเราก็มาได้พิมพ์ Google Map แล้วก็พิมพ์ AppAccThai
ครับผม
นะครับ บริการจัดส่งทั่วประเทศนะ แบบเก็บเงินปลายทางแล้วก็หรือโอนตังค์นะครับ
ครับผม
นะก็สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ
ครับ
พร้อมจำหน่ายแล้วที่AppAccThai
ครับผม
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะสำหรับตัว W King H330
ก็ซื้อของออนไลน์ระวังนิดนึงเพจปลอมที่
ครับ
Copy รีวิวเราดูดรีวิวเราไปเป็นหรือไม่ก็เป็น AI
ครับ
ไปเปลี่ยนเสียงเรา เป็นราคาอื่นอะไรเงี้ย
ใช่นะ
นะครับก็ระวังกันด้วยแล้วกัน
นะครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ประทับใจแน่ๆนะครับเหมือนที่ผมกับพีเตอร์ประทับใจนั่นแหละนะครับ
ครับ ครับ
นะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ W King
H
S H330
4,290 บาท รับประกัน 1 ปีของแท้แน่นอนจาก AppAccThai
ถูกใจแน่นอน
ครับผม
วันนี้ผมกับพีเตอร์ต้องกราบลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ